สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขณะนี้ผมกำลังพาเพื่อนๆนะครับ มาชมอะโวคาโดบนภูเขานะครับ ยามเย็นนะฮะ ในเวลายามวิกาลหรือเปล่าไม่ทราบครับ ประมาณ เกือบๆหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ พอดีกลางวันผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ผมก็เลยขึ้นมา ดูอะโวคาโดเป็นเช่นไรนะครับ หลังจากที่วันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะฝนตกหนักนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆ มาดูนะครับเป็นเช่นไรนะครับเพื่อนๆครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อเราจะมีโอกาสสื่อสารกันในโอกาสต่อไปครับ ไปเลย อะโวคาโดนะครับที่ ให้คนงาน ถากหญ้าด้านบนนะครับ ก็หญ้าก็รกแล้วนะครับ อันนี้เวลาก็ประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเข้าไปแล้วนะครับ หกโมงครึ่งนะฮะ แสงแดดก็ไม่ค่อยมีละ กำลังแตกยอดดีจังเลยนะครับ อันนี้น่าจะใส่ ยูเรียนะครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ให้นิดนึงนะครับ จะเห็นว่าถ้าหากว่าใช้ ต้นที่มีอายุน้อยๆนะครับ ไม่เกิน สี่ห้า เดือนนะครับ มาปลูกนะครับ จะเติบโตได้ดี รากก็จะเดินได้ดีนะครับ ถ้าอย่างไรก็ เพื่อนๆนะครับ หากจะปลูกนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ อันนี้ผมใช้ต้นตอพันธุ์พื้นเมืองนะครับ มาปลูกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เมื่อเขาเติบโตในระยะหนึ่งนะครับ เราก็จะค่อยเปลี่ยนยอดเขาไปนะครับ ถ้าเปลี่ยนไม่ทันก็ <laughs> เอาเป็นแบบนี้ไปก่อน บางต้นก็อาจจะสมบูรณ์นะครับ บางต้นก็อาจจะเล็กนะครับ กะเข้ากันไปนะครับ ตัวนี้ก็ปลูก เต็มหุบเขาไปเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ทางด้านล่างนู้นก็จะเป็นข้าวดอยนะครับ ก็มี กล้วยนะครับ สวนกล้วยแล้วก็ปลูกข้าวดอยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไป ดูด้านบนนู้นนะฮะที่ผมเคยโอ้โหดูมืดนิดนิดนึงนะครับ ด้านบนนู้นนะฮะ พามาดูอะโวคาโดตอนกลางคืนซะแล้วนะครับ <laughs> ดูกันนะครับ เมื่อวันที่ สิบแปด กันยานะครับ สิบเก้า ถึงกันยานะครับ ฝนก็ตกค่อนข้างหนักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนนะครับ เพื่อนๆครับ ขณะนี้ผมกำลัง พาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นไป ดูอะโวคาโดนะครับ ยามเย็นนะครับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมได้ทำ คลิปเกี่ยวกับ การปลูกอะโวคาโดนะบนพื้นที่สูงนะครับ บนภูเขานะครับ โดยใช้การ ต้นตอนะครับพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ซึ่งมีอายุไม่เยอะนะครับ สี่ห้า เดือนก็พอนะครับแล้วก็ปลูกนะครับ ผมก็ทำให้ดูว่า เขาแตกยอดแล้วก็แทงได้ดีมากนะครับ ซึ่งผมได้เอา ต้นพันธุ์นะครับ อีก ต้นพันธุ์ที่มีอายุนะครับ ประมาณข้ามปีนะคือปีกว่านะครับ เพราะต้นของเขาก็ใหญ่โตสวยดีนะครับ แต่ว่าเมื่อเอาไปปลูกแล้วนะครับ ผ่านไปสามเดือนสี่เดือนก็แล้วนะครับ จะหมดผลแล้ว บางต้นก็โอเค บางต้นก็สารวันเตี้ยลงนะครับ กลับกลายเป็นว่าใบก็ลดน้อยถอยลงนะครับ ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับ เพื่อนๆ ซึ่งไงก็เป็นอะไรที่ ผมก็ปลูกไปเป็นพันกว่าต้นด้วยนะครับ เพื่อนๆ นั้นก็ ทำให้เสียเวลานะฮะ เสียเวลาทั้งไม่เวลาอย่างเดียวไม่พอนะครับ เสียทั้งเงินทองด้วยนะครับ ค่าคนงานซึ่งมาปลูกบนที่สูงแบบนี้ก็ ใช้งบประมาณค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้นะครับที่ ผม <laughs> ตอนแรกผมทำไร่ข้าวนะครับ ข้าวดอยนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมก็ไม่เคยทำนะ แล้วก็ ประกอบกับว่าฝนมันก็ขาดช่วงนะครับ ผมก็มาเอาหญ้าไม่ทันนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆลงไปดูนะครับ เพื่อนๆครับ ผมขอจอดรถไว้ตรงนี้นะ หวังว่า <laughs> จะไม่กลิ้งตกเขาไปก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ผมจะพามาดูนะครับว่า วันก่อนนะครับ ผมได้พามาดูในบริเวณนี้นะครับว่าเอ่อ สวยงามประการใดนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับ หลังจากที่ผมปลูกไว้เอ่อเดี๋ยวนะครับ ผ่านไปประมาณสองเดือนครึ่งนะครับ ถึงไม่ถึงสามเดือนดีนะครับ เรามาดูว่าเป็นเช่นไรนะครับ แปลกนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการให้งอกงามนะครับ ไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะหญ้านี่เขาก็ เหมือนกับธรรมชาติคือพระเจ้าสร้างมาให้ให้ปกคลุมดินจริงๆครับ ถ้าไม่มีหญ้านี่ดินอาจจะถูกชะล้างหรือว่าไม่มีแร่ธาตุหมดไป มาดูนะครับ ว้าว เห็นไหมเพื่อนๆครับ ใบนี้ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะครับ ดูสิ มันเป็นอะไรที่อลังการมากเลยนะครับ ผมให้คนงานมาถากหญ้าในบริเวณนี้ไปเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ถากหญ้านี่ดูสิครับเพื่อนๆ สวยงามจริงๆครับ จำทรงไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอันว่านะครับ บันทึกการเดินทางที่ผมอยากจะเสนอแนะเพื่อนๆนะครับว่า หากเพื่อนๆนะครับ จะปลูกอะโวคาโดในรุ่นต่อไปนะครับ ไม่ต้องคือ ถ้าปีนี้ไม่ทันแล้วเป็นปีหน้านะครับ เราควรที่จะเอาต้นที่เพาะนะครับ ไม่เกิน สี่ถึงห้า เดือนเท่านั้นนะครับ หรือต้นแดงๆก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถขนส่งแล้วไม่เสียหายใดๆนะครับ ข้างบนนี้จะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าผม นู่นผมพักอยู่หมู่บ้านด้านล่างนู่นครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา เอ่อสิบเกือบสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ คือโทษครับ เกือบสิบเก้านาฬิกาครับ เกือบทุ่มหนึ่งเข้าไปแล้วนะครับ ผมก็ขึ้นบนเขามาคนเดียวนี่นะฮะ โอเค เอาไปดูอยู่ตรงไหนเนี่ย ตอนแรกผมก็ทำข้าวนะครับ ไร่ข้าวนะครับเพื่อนๆ อ๋อ มาดู ระยะที่ผมปลูกนี้ผมใช้ระยะเก้าคูณเก้าเมตรนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ต้นนี้ก็งามดีครับ อันนี้เขาขึ้นมาสองต้นไม่เป็นไรครับ ขึ้นมาสองต้นเราก็ใช้ ตาสองตานะครับ เสียบไปเลย อ่ะ จะไปดูต่อนะครับ ว่าจริงไหม ตรงนั้นมีลุงกินน้ำนะฮะ รู้สึกว่าฝนมันจะย้อยๆมาแล้วนะฮะ ถ้าฝนตกนี้เราจะลง ถ้าเรารีบลงไม่ทันนี่จะลื่นนะครับ อะโวคาโดอยู่ไหนเนี่ย แป๊บเดียวนะครับ หญ้านะครับ อ้าว ต้นนี้ตายนะครับ ต้นนี้ตาย ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต พอดีผม วัดระยะผิดหรือเปล่า อ๋อ เจอแล้วครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ลำต้นเขาก็อวบล่ำนะครับ ตอนที่ผมเอามาเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ต้น ไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้นะ นี่ ใหญ่ประมาณเกือบๆเท่านี้ก้อยผมแล้วนะครับเพื่อนๆ ที่ผมเอามาก็ลำต้นนิดเดียวนะครับ แสดงว่ารากเขาอย่างรากได้ดีมากเลยนะครับ อืม จริงๆครับ อันนี้ก็ <laughs> ข้าวกับหญ้านี่สงสัยจะได้ กินหญ้าก่อนข้าวนะครับ อืม อ่า บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ จริงๆแล้วมันไม่มืดอย่างนี้นะเนี่ย อ่า เราไปดูอีก อีก อีก อีกต้นหนึ่งนะ เพื่อยืนยัน ว่าเป็นเช่นไรนะครับ อ่า นี่ครับเพื่อนๆ หลังจากที่ถากโคนนะครับ ในรัศมี อ่า ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ก็เป็นไงครับ จริงๆแล้วต้องเอา อ่า ยูเรียนะครับ หรือว่า สิบห้า สิบห้า มาใส่นะครับ เพื่อเขานั้นจะเติบโตนะครับ จะเห็นว่า ตอนนี้นะรากเดินแน่นอนนะครับ ตัวนี้ทำอย่างไรให้พ้นแล้งไปได้ อ่า ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูใน อ่า ถึงขนาดถึงแล้งนี่นะครับว่าเราปลูกแบบนี้มันจะเป็นอย่างไรบ้าง มันจะผ่านแล้งยังไง เพราะว่าบนเขาแห่งนี้นะครับ สูงจากระดับน้ำทะเลที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับ ประมาณ แปดร้อย ถึง เก้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ น้ำนี่จะขึ้นมาลดนี่ก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ แต่ว่าทางด้านนู้นน่ะมันมีตาน้ำนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นมาได้ไม่ไม่สูงขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ ยังไงผมจะพาเพื่อนๆติดตามผลเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นเช่นไรนะครับ ตอนนี้คืองานหนักก็คือจะทำอย่างไรไม่ให้หญ้ามันคุมนะครับ แล้วก็ทำยังไงไม่ให้ไฟไหม้นะครับ แล้วก็ถึงแล้งก็ทำไงให้เขาผ่านแล้งไปได้นะครับ อะโวคาโดนะครับ เมื่อผ่านไปหนึ่งปีนะครับ ผ่านปีได้แผ่นแล้งได้หนึ่งแล้งนั้นก็ อาจจะโอเคแล้วนะครับ อ้าวมาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะ เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้ผมเพิ่งเอามาซ่อมนะครับ ต้นนี้ไม่ใช่ซ่อม ต้นนี้คนงานไม่ได้ปลูกนะครับ เห็นว่าตอนที่ผมเอามาก็ เขาก็ไม่ ก้านขนาดนี้ครับ ถ้าเกิดเอามายังเล็กๆแดงๆนะครับเพื่อนๆครับ แค่ปลูกไปปุ๊บจะรู้เลยว่าเขา รับละรับเลยดูเห็นไหม ยอดของเขา แดงสวยงาม โอเคนะครับเพื่อนๆครับ ผมจะขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาชมอยู่เรื่อยๆนะครับว่าการปลูกอะโวคาโดนะครับบนภูเขาสูงโดยใช้ต้นกล้านะครับที่มีอายุ สี่ถึงห้า เดือนมาปลูกนั้นจะเป็นเช่นไรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเพื่อนๆครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเผื่อโอกาสหน้าจะมีโอกาสได้พาคลิปดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ บ๊ายบายเดี๋ยวผมต้องขับรถ กลับลงไปข้างล่างแล้วฝนหย่อยๆมาแล้วนะครับสวัสดีครับชมครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ